อร่อยไหมคะ เป็นเมนูที่มาทีไรต้องกิน มันเป็นแบบเย็นๆร้อนๆอ่ะ
อืม
อร่อยอ่ะ
ก็โดบคืนนี้ไปเลย
ขบบอกมีของขบไหม
ไม่มี สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่น่านแล้วนะครับ นะฮะและและเดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวดอยสกาดนะครับ กับ ก่อนที่จะไปดอยสกาดเนี่ยเดี๋ยวจะพาไป ซื้อขนมป้านิ่ม นะฮะ
เป็นร้านขนมหวานเจ้าดังของอำเภอเมืองน่านนะคะ
ร้านใช่ ใช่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 
เราเคยมากินเมื่อสี่ห้าปีที่แล้ว
ใช่ ตอนนี้รสชาติยังเหมือนเดิมไหมหรือยังไงก็มาดูกันนะครับ
ถึงแล้วนะคะ ร้านขนมบ้านป้านิ่มจ้า นี่ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูเมนูกันนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะซื้อเมนูร้อนไปนะคะ โอเคค่ะ เราได้ขนมมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทานบนรถกันนะคะ รสชาติเหมือนเดิมเนาะ
อืม
สุดยอดปะล่ะ เป็นเมนูที่มาทีไรต้องกิน อือหือ
อร่อย
อือหือ
เย็นเขี้ยว
มันเป็นแบบเย็นๆร้อนๆอ่ะอร่อยอ่ะ
อืม
อุ้ยคนละครึ่งดิ มันใหญ่จัดอ่ะ
มันมีไข่แดงอ่ะถ้าแตกปุ๊บมันจะทำให้รสชาติเสีย
อ๋อเหรอ งั้นเธอกัดก่อนดิ
หืม
งั้นเธอกัด
ไม่ได้มัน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  มันเป็นแบบ ก็โดบคืนนี้ไปเลย อืม อืม อืม
แล้วไข่หนูอ่ะ
อยู่ในปาก
อืม เอาอีกถ้วยไหม
อืม อืม
เอาอีกถ้วยไหม
ซื้อมาแล้วเนี่ย
อืม แบบไม่ได้ซื้อ ไม่ซื้อไอติมมาไง เอาอะไรอีกอ่ะ
อืม ไม่เอาเอาไปกินที่นู่นเอา เอาไปกินที่นู่น
โอเค เดี๋ยวเราวาร์ปไปที่ดอยสกาดก่อนนะคะ
อืม
แล้วเดี๋ยวเจอกัน
ใช่เดี๋ยวขึ้นไม่ได้ ขึ้นไม่ได้
ขบบอกมีของขบไหม
ไม่มี